บุญนำสุขมาให้ในเวลาสิ้นชีวิต จริงหรือ ในยามที่เราพูดถึงคำว่าบุญ หลายคนมักนึกถึงการทำทาน การใส่บาตร การไปวัด หรือการสวดมนต์ขอพร ซึ่งเป็นสิ่งดีที่หลายคนทำด้วยความหวังว่า ชีวิตจะดีขึ้น หรือจะได้ไปสู่สุคติภายหลังความตาย แต่ในใจลึกๆของบางคน อาจยังแอบสงสัยว่า ในยามสิ้นชีวิตจริงๆ บุญสามารถช่วยเราได้จริงหรือ หรือเป็นเพียงความเชื่อปลอบใจเท่านั้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบร่วมกัน โดยใช้ทั้งเหตุผล ข้อเท็จจริง และหลักธรรม เพื่อให้เข้าใจอย่างแท้จริงว่า บุญนั้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ต่อจิตในวาระสุดท้ายจริงหรือไม่ คำว่าสุขในเวลาสิ้นชีวิตคืออะไร สุขในช่วงปลายทางของชีวิต ไม่ได้หมายถึงทรัพย์สิน เงินทอง หรือร่างกายที่แข็งแรงอีกต่อไป เพราะทุกสิ่งภายนอกไม่สามารถนำติดตัวไปได้ สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ และมีอิทธิพลต่อเราในช่วงวาระสุดท้ายคือ สภาพจิต หรือความรู้สึกในใจณขณะนั้น จิตที่สงบ ไม่หวาดกลัว ไม่ยึดติด ไม่เจ็บปวดทางใจ คือจิตที่สุขอย่างแท้จริงในเวลาสิ้นชีวิต และสิ่งที่จะทำให้จิตสงบ เบาสบาย และไม่ทุกข์ในเวลานั้นคือ พลังของบุญที่สั่งสมไว้ตลอดชีวิต เหตุและผล ทำไมบุญจึงนำความสุขมาได้จริงในวาระสุดท้าย 1. จิตที่คุ้นเคยกับความดี ย่อมไม่สับสนเมื่อถึงคราววิกฤต ผู้ที่เคยฝึกใจให้คิดดี ทำดี พูดดีเป็นประจำ จะมีพื้นฐานของจิตที่มั่นคง เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญกับความตาย จิตย่อมไม่ตกใจ ไม่ฟุ้งซ่าน เพราะเคยชินกับความสงบและความใส ตรงกันข้าม หากใช้ชีวิตด้วยความประมาท เบียดเบียนผู้อื่น พูดโกหก ทำร้ายคนด้วยกาย วาจา ใจ เมื่อลมหายใจใกล้หมด จิตจะหวั่นไหว นึกถึงแต่ความผิด นำมาซึ่งความเศร้าหมอง ซึ่งเป็นเหตุให้ไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่า 2. บุญมีแรงดึงดูดทางจิต ในยามที่ร่างกายอ่อนแอ สิ่งที่มีอำนาจเหนือจิตใจมากที่สุดคือ กรรมที่เราทำไว้ หากเรามีบุญมาก จิตจะถูกดึงไปสู่อารมณ์ที่ผ่องใส มีภาพของการทำความดีปรากฏในใจ เช่น การทำทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การให้อภัย เป็นต้น ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้จิตดวงสุดท้ายเบาและสุข พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตสุดท้ายก่อนตาย เป็นผู้กำหนดภพใหม่ หากจิตนั้นใสเย็นก็ย่อมไปสู่สุคติ หากจิตนั้นเศร้าหมองก็ย่อมไปสู่ทุกขติ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบุญ บางคนคิดว่า บุญคือการแลกเปลี่ยน เช่น ทำบุญเพื่อให้ร่ำรวย หรือเพื่อบนบานให้ได้บางสิ่ง นั่นคือความเข้าใจที่ตื้นเขิน แท้จริงแล้ว บุญคือพลังงานสะอาดที่หล่อเลี้ยงจิตใจเราให้สูงขึ้น เป็นสิ่งที่ทำให้ใจเราเบาขึ้นทุกครั้งที่ทำ ไม่ใช่เพียงสะสมไว้รอแลกเปลี่ยนในภายหลัง แล้วเราควรทำอย่างไรในชีวิตนี้ หากเข้าใจแล้วว่า บุญนำสุขมาให้จริงในวาระสุดท้าย ต่อไปนี้คือแนวทางปฏิบัติที่ควรเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ 1. หมั่นทำความดีแม้ในเรื่องเล็กน้อย เช่น แบ่งปันอาหาร น้ำใจและเวลาแก่ผู้อื่น รักษาศีลให้เป็นนิสัยอย่างน้อยศีลห้า พูดคำจริง พูดให้กำลังใจ ไม่ซ้ำเติม 2. ฝึกใจให้สงบเป็นประจำ เช่น สวดมนต์ก่อนนอน นั่งสมาธิวันละ 5 นาที ฝึกสติเมื่อโกรธ เมื่อทุกข์ เมื่อดีใจ เพื่อควบคุมจิต สร้างความเคยชินกับความนิ่ง เพราะนั่นคือกำลังใจที่แท้ 3. หมั่นแผ่เมตตา ขอขมากรรม เช่น ให้อภัยตนเองและผู้อื่น อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ขออโหสิกรรมทุกวันก่อนนอน เพื่อเบาใจและไม่ค้างคา ความตายคือบทสรุปของชีวิต จงเตรียมใจให้พร้อม เราทุกคนมีวาระสุดท้ายเป็นของตนเอง ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อไหร่จะมาถึง สิ่งที่เราทำได้คือ เตรียมใจให้ดีที่สุด ด้วยการทำบุญไว้ล่วงหน้า เหมือนเตรียมกระเป๋าเดินทางให้ครบก่อนออกจากบ้าน เมื่อถึงวันนั้น หากจิตของเรานิ่ง สว่าง และไม่หวาดกลัว นั่นคือสุขที่แท้จริง ณ วาระสุดท้าย สุขที่ไม่ต้องอาศัยทรัพย์สิน สุขที่ไม่มีใครแย่งได้ สุขที่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยบุญ และพบกับความสุขอย่างแท้จริง ทั้งในปัจจุบันและในวาระสุดท้ายของชีวิต